ค่ะมาดูอีกหนึ่งความสามารถแล้วก็ความน่ารักของน้องๆนะคะที่ร่วมกันสืบสานศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นนั่นก็คือการฝึกรำมโนราค่ะเพื่อสืบสานตำนานศิลปะแดนใต้สร้างความภาคภูมิใจในรากเหง้าทางวัฒนธรรมพร้อมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะไปดูการฝึกรำมโนราของน้องๆเยาวชนนักเรียนชั้นประถมศึกษาที่รวมกลุ่มกันมาเรียนรู้การรำมโนราศิลปะการแสดงพื้นบ้านภาคใต้หลังเลิกเรียนค่ะที่ลานกิจกรรมอุทยานการเรียนรู้ยะลาทีเคปาร์คยะลานะคะบรรยากาศก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความมุ่งมั่นของน้องๆสำหรับกิจกรรมมโนราเป็นโครงการส่งเสริมสุนทรียภาพด้านดนตรีศิลปะวัฒนธรรมการแสดงและเทคโนโลยีประจำปีงบประมาณ 2569 โดยทางเทศบาลนครยะลาได้จัดขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าให้คงอยู่คู่ชุมชนซึ่งได้รับความสนใจจากน้องๆเยาวชนอายุ 7-18 ปีโดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนชั้นประถมศึกษาที่ตั้งใจมาฝึกฝนทั้งการเคลื่อนไหวมือแขนและเท้าตามแบบฉบับของมโนราค่ะโดยมีนายณรงค์ฤทธิ์จันน้อยครูโรงเรียนเทศบาล 4 ทนวิถีผู้ที่มีประสบการณ์สอนมโนรามากว่า 13 ปีเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ควบคู่ไปกับการใช้เครื่องดนตรีประกอบค่ะ
ค่ะครูผู้ฝึกสอนค่ะเปิดเผยว่านักเรียนที่ได้รับการฝึกรำมโนรา นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของภาคใต้แล้ว ยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ซึ่งเด็กที่มาฝึกค่ะต้องมีความรักความชื่นชอบในมโนราก่อน แล้วค่อยมาฝึก สามารถฝึกได้ทุกคนทุกวัย การฝึกรำมโนราในช่วงแรกค่ะมีระยะเวลา 3 เดือน โดยจัดสัปดาห์ละ 4 วัน วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี ใช้เวลาวันละ 2 ชั่วโมง ในช่วงเวลา 17 นาฬิกาไปจนถึง 19 นาฬิกา ส่วนใหญ่ค่ะเป็นนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาล 4 ทนวิถี และโรงเรียนอื่นๆ ในเขตเทศบาลนครยะลา ซึ่งที่ผ่านมาค่ะน้องๆมีการแสดงมโนราในแต่ละรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากเจ้าภาพ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการเอกชน หรือผู้ติดต่อส่วนตัว โดยรายได้ที่ได้รับค่ะก็จะนำมาแบ่งปันให้กับเด็กๆ เป็นค่าขนมค่าใช้จ่าย และเป็นส่วนหนึ่งของทุนการศึกษาเพื่อใช้ในการเรียนหนังสืออีกด้วยค่ะ